ไอ้เหี้ยร้อนๆอย่างนี้คุณร้อนๆอย่างนี้ให้กินซุกี้อ่ะสี่สิบสี่องศาทำอะไรไม่ได้แล้ว
ขอใส่ท็อปปิ้งก่อนได้ไหมละลายหมดแล้วเนี่ย
เอาได้ได้ได้ครับได้
กูใส่เองครับ
อ๋อใส่เองเลย
เพราะคุณใส่เองเลยสงสวยเนี่ย
สามสิบบาทสามสิบบาท
เจ้าไหนใส่แล้วเนี่ยใส่ให้ผมไม่เอานี่ไม่เอา
อ๋อใส่เองเลยตัดปัญหา
อ๋อ เขาเคยโดนเรื่องมากนะ
โอ้
ใส่มะพร้าวเนี่ยมะพร้าวสดมะพร้าวสด
ตัวมีหมด
ใส่ถั่วพวกลูกเกียรทิ้งบอกเทไว้เอาใหม่ดีกว่ามันใส่เองอะ เลยเกียร
มีนู่นดาวนี่มีนี่ดาวนั่น
อ่า
สี่สี่องศาอากาศเหี้ยมากหน้าหนาวก็ร้อนไอสัตว์หน้าร้อนแม่งก็ร้อนเข้าไปอีก
นี่หน้าร้อนแล้วเนี่ย
โอ้โหมึงดูหน้ากูสิหน้าเหี้ยขนาดนี้มึงเห็นเป็นหน้าหนาวได้ไงล่ะ
เอ๊ะไหนมามึงลืมป่ะเมื่อกี้ใส่ช็อกโกแลตไปแล้ว
อากาศนี้ทำคอนเทนต์อะไรไม่ได้จริงมาบ้านพี่อ้นเนี่ยบอกตรงนะให้กูกินเจ้าไหนเนี่ยไอ้เหี้ยจอดเป็นเบื่อเลยไอ้สัตว์เอ้ย
อ๋อล้างมือ
ไอ้นี่เอาทุกภาพเอาภาพด้วย
กินรสอะไรดีพี่มันมีประมาณสิบรสอะช็อกโกแลตชิพด้วย
เอารุ่นไหนกันดีครับ
เอาเอาเท่านี้เลยเอาเท่านี้เลยลุงยี่ห้ายี่ห้าพอช็อกโกแลตชิพเลยลุงชีวิตผมกำลังชิปครับชิปหาย
เชิญเชิญ
เจ้านี้บอกเชิญเลย ดีว่ะ ไปในถังนี้นะจอดอยู่บ้านกูนะมึงเอ้ยเยี่ยมหมอนแต่เที่ยงอ่ะขายดีไหมลุง
ก็อย่างนั้นจะกินเขาด่านั่นแหละ
เซ็งว่ะ
โอ้มากินไอติมเดือดว่ะ
โคกเดือดฝังโคกเดือดโคกเดือดเหมือนฟังเพลงเมทัลอะ สารพิษควันบุหรี่ทำให้เป็นต้อกระจกต้อหินตาเสื่อมสูบบุหรี่ทำให้ตาบอดคนแถวบ้านผมตาบอดเพราะบุหรี่นะ
สูบบุหรี่ทุกวันตาบอด
ก็เดินไปเดินไปจะซื้อบุหรี่ไอ้เหี้ยสะดุดไม้จิ้มฟันแม่งแทงตาบอดเลยสัส มุกล็อกมุกล็อก ดูเชิญยิ้มมา อะไรไม่รู้ทิ้งไว้ไม่ดีก็ไม่ต้องขายนะบุหรี่ไฟฟ้าไล่จับจังเลยไอ้เหี้ยบุหรี่จริงเสือขายโอเคครับเดี๋ยวผมเอาไอ้นี่ไปไว้ในตู้เย็นก่อน ให้ไฮเลยขอให้ไฮเลยแล้วคือเรื่องของเรื่องเนี่ยสี่สี่องศาผมทำอะไรไม่ได้จริงๆมันร้อนเข้าเส้นเลยตอนนี้มันร้อนเข้าเส้นเลยแล้วก็ทางที่จะไปหายายนะครับมันมีไอ้นี่เยอะมากเลยไอติมแต่ตอนนี้กำลังจะหาว่ามันเหมือนกันป่ะโอ้เสื้อ
ตัวไปหมดเลย
Love on the Weekend ฉันรักวันหยุดของฉันแต่ฉันไม่รักแดดฉันนะ เดี๋ยวลองของพี่มั้ย
เออของกูกะทิอร่อยไหม
เอาพี่ลองเลย
มันเหมือนร่วนๆวะ แต่หอมมะพร้าวกะทิอยู่แต่ว่าไอติมมันร่วนๆมันไม่
เออมันเป็นเหมือนปังเย็นนะพี่
เออเออใช่
เฮ้ยว่าไงพ่อกำนัน
อ๋อมันเพี้ยนตั้งแต่ใส่สตรอเบอรี่ลงมาแล้ว
อร่อยไหมร้านนี้ ร้านเจ๊ติกันนะ
ไม่แน่ใจต้องลอง ก็มาดูสิบล้อวิ่งกันตีเข้าถังเลย
กูแดกฝุ่นไปด้วยกัน
เดี๋ยวขับไปไหม
ขับไปดีกว่าคุณไม่เดินแน่นอนอ่ะป้าโอ้โหจอดพักไม่ได้เลยป้ายืนรอแล้วอะ <laughs> ถ้างั้นเดี๋ยวเอาอย่างนี้ดีกว่าระหว่างทางไปหายายนะครับผมขออีกสักสองเจ้าได้ไหมจัดให้ผมหน่อย
ได้
อันนี้กับอันนู้นป่ะ
เนี่ยอันนี้เขาขายป้ายสีน้ำเงินเนี่ยก็ชื่อเอกะต่อ
อ๋อ
แต่ของผมมาชอบกินถังสีเหลืองฝั่งร้านนู้นเดี๋ยวมา battle ไหม
battle เลยไหม
อ่าได้
แต่ผมว่าวันนี้ไม่มีใครเดือดเท่าลุงผมละ <laughs> เอาเขาเรียกว่าอะไรพี่
ถ้วยหนึ่ง
กับบวยหนึ่งครับ
เฮ้ย
อันนี้
คุณดูเนื้อ
เนื้อแน่นๆเนื้อแน่นๆเลยเนี่ยใช่แล้วอันนี้ใช่แล้วถ้วยเดียวอ่ะ
ใช่แล้ว เนื้อนิ่มแล้วเนื้อนิ่มแล้ว ถ้วยเดียวครับถ้วยเดียวครับ
มาสองคันไหม
คันเดียวครับผมแล้วผมกินแล้วบ้วนเพื่อน
โหจบ ไอ้เหี้ยเหมือนผู้ป่วยติดเตียง
แล้วผมกินแล้วบ้วนให้เพื่อนผม หิวน้ำมะพร้าวไหม
อ่ะได้ อันนี้เหรอไม่ได้อ่ะ
เอาให้ครบวุ้นมะพร้าววุ้นมะพร้าวพอ
แปดริ้วเนี่ยวุ้นมะพร้าวดีเลยเออ
เอาจริงเหรอ โหมึงดีหลายอย่างมากเลยมึงอยู่แปดริ้วอ่ะอ่ะระหว่างวุ้นมะพร้าวกับบะหมี่อะไรดีวะ
ก็ต้องบะหมี่
ตัวเยี่ยเลย
ดีกว่าเมื่อกี้ป่ะ
โอ้โหอ่ะพี่ลองดิอร่อยเลยนะครับเนี่ยคุณแม่นี่
พูดจริง
เฮ้ยพี่หน้าดำเลยอ่ะ
เฮ้ยมันย้อนแสงไง
อ๋อนึกว่าไอ้นี่ <laughs> นึกว่าถึงคาปลายอะ
ยังนี่
เออนี่ค่อยดีเลย
โหนุ่มเลยอันเนี้ย
ดีเลยนะจ่ายเงินยังวะเนี่ย
วุ้นสี่สิบค่ะ
เป๊ะเป๊ะพอดีเป๊ะ
เป็นหน้าดำเหมือนกันนะ
เฮ้ยย้อนแสงเปล่าลองดูดิ
อ๋ออย่างนี้ได้
อ่าอย่างเงี้ยได้อยู่โอ้แล้วทักกันไปหน้าดำนี่รถคว่ำไตหาว่าไง
มันจำรสชาตินี้นะไปเอ๋ก็ต่อ
นี่ก็อร่อยเนี่ยแน่นกึบเลยนุ่มกับบะหมี่มึงตรงเนี้ย เฮ้ยอร่อยว่ะพี่อันนี้
โอ้ไอ้อันนี้อร่อยใช่ไหม
ผมสั่งไปบ้านก็ได้เหรออย่างงี้
ได้ได้แต่แก้วเยติไปอ่ะไม่ละลาย
ได้ อ๋อแต่เยติก็อยู่ยาวๆเลยนี่นี่ของขึ้นชื่อแปดริ้วนะพี่นะวุ้นมะพร้าว
อ๋อ อันนี้ของขึ้นชื่อครับอันนี้ของขึ้นลานี่ของขึ้นลา เฮ้ยอันนี้ได้เว้ย
เก็บไว้ก่อน
โอ้ยชื่นใจแล้ววันนี้ตอนนี้คุณแบบเชียร์เลยนะ
อันนี้กับบะหมี่กูอันไหนอร่อยกว่ากันลองชิมดู
อันนี้กับบะหมี่พี่นะเอาวุ้นมะพร้าวไปเทียบกับบะหมี่
บะหมี่โรงเหรอ
บะหมี่ขี้แตกครับอยู่ในตลาดครับ
บะหมี่ชุนหัวหน้าโรงพัก
อ๋อกินประจำ
เป็นไง กินไปจำโถ
เขาขาย ไปกินได้ไงเขาขายเฉพาะคนอยู่ในคุก โอ้โหหลังร้านมีไฮโลปลาเลยป้า
ไม่ให้เป็นเจ้าของครับเป็นลูกจ้างครับ
แหมใครขี้ไม่ออกไปกินได้นะกินแล้วขี้แตกทั้งวันเลยบะหมี่อะไรไม่รู้ก็เป็ดสีแดงเลยเอาสีไล่ทาทั้งวันเลยอะ
ที โอ เอ ของจริงเฮ้ยไปว่ะ
โอ้
ตัวยิ่งเลยเออใช่
อยู่ไม่ค่อยดีแล้ว ดีไหม
โคตรเย็นอ่ะเฮ้ยอร่อยนะ
เอาอีกแล้วอวยเขาอีกแล้ว
อร่อยนะครับเนี่ย
เขาคือรถคุณแตก
เฮ้ยเขาไปกินร้านก็บ่อยนะ อร่อยครับอันเนี้ย
นี่ อันนี้อ่านลูกค้า
เพราะไอเนี่ยมันบอกอร่อยปุ๊บพอขึ้นรถมันทิ้งเลย
หมดแล้วอ่ะดิ
มันหมดป้ามันหมดแล้วก็ช่วยผมอยู่ รอดตัวไปขอบคุณครับครับ
อ่ะขอบคุณครับสวัสดีครับ
อันนี้ถือว่าผ่านเฮ้ยอันนี้คุณเรียกว่าตาแหลมเหมือนกันนะแม่ค้าใจดีนะคุณตาแหลมปะเนี่ย
ดี แล้วก็เป็นลูกค้าผมด้วยนี่ลูกค้าชุนหัวหมดเลย
อ๋อระวังผมร่วงครับโซเดียมเยอะมากเลยร้านเนี้ย <laughs> คุณเดินไปถังเหลืองนะ
อ่ะเดินไปเลยเหรอ
เออแล้วคุณคิดดูแบบถ้าเดินมาแล้วผมหยิบไปสักลูกเนี่ยเขาจะรู้ไหม
กลัวจะตามไปเอาที่ร้านเลย
หกสิบแปลว่าอะไร
ห้ามขับเกินหกสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมง
โอ้โหประจานมาเลย ไม่มีใครขับหกสิบหรอกไอ้เหี้ยจริง
หรือว่าห้ามจอดหกสิบคันตรงนี้
ไอสัตว์นั่นงานวัดเลยนะน่ะ
อันนี้อีกถังประจำเลยถังประจำผม
ไอ้นี่ถังประจำคุณใช่ไหม
คุณยุพินต้นตำรับเจ้าแรกไอติม
อ๋อคุณยุพิน
ครับผม
สักถ้วยหนึ่งครับคุณแม่มันจะมีคุณอย่าสับสนนะวงกลมหกสิบบางทีห้ามขับต่ำกว่าหกสิบต้องดูดีๆสัญลักษณ์มันแต่ว่าทุกอย่างเนี่ยบนไฮเวย์ทางด่วนเนี้ยห้ามขับเกินเก้าสิบเนี้ยจับกูดีว่า <laughs> มึงเรียกกูปรับดีว่าไอ้เหี้ยด้วยทางตรงยาวๆอ่ะแม่งยากมากเลยนะแต่ว่าเขาบอกมาอย่างนี้เราก็ต้องทำตามอย่างนั้นแต่ว่าถ้าเราทำไม่ได้ปุ๊บเราก็ต้องโดนปรับกันไป
มันไม่มีทาง กฎหมายเพื่อความปลอดภัยบนท้องถนน เท่าไหร่ครับ
ยี่ห้าค่ะ
ยี่สิบห้าบาท battle เลย battle
ก่อนอื่นชิมมะพร้าวก่อน กรึบกรึบ มะพร้าวดีแล้วมาคั้นคั้นทำเขียว หวานเนี่ยเฮ้ย
อุ้ย
โทษทีป่ะโทษ
โอ้โห โหเต็มเต็ม
ท่านแม่ด่าตายเลย
โอ้โหคุณกระชอก โอ้ท่านเป้า
ถ้าร้อนขนาดนี้ท่านเป้าขอกล่าวคำว่าลาตรีลาตรีสวัสดิ์
โอ้ไอ้นี่กลับเลย นี่เจ้าของยืนใกล้ๆนี่ไงเออเชียร์อยู่เนี่ย
เจ้านี้หอมกว่าเจ้านี้หอมแต่ว่าไม่ใช่อร่อยกว่านะอยู่ที่ว่าคนชอบ
texture มันชัด
เออ อยู่ที่ว่าคนชอบแล้วแสดงว่าคุณชอบกลิ่นนี้
ใช่
ติดเค็มปลาสลิดเปิดมาต้องเค็มเค็ม <laughs> เป็นรักมือสองก็อยากดูแล เยี่ยมข้าววัวเดียเลย
ไม่ไป
ก็ผมยืนกินเลยเนี่ยผมจะไปได้ไงอ่ะ อือหือเฮ้ยอันนี้หอม
อันนี้เริ่มขี่อ่ะ
อุ้ย หน่อยๆแล้วอันนี้หอมหอมเจ้านั้นก็จะมันแล้วก็เข้มข้น
อ่ะ
อืมไหม้หมดแล้ว
<laughs>
ก่อนลง YouTube น่าลงข้างทางก่อนนะตอนนี้ร้อนมากเลย คลาสสิกนะก่อนจะมีพวกไซเวนเซ่นอะไรก็มีพวกนี้ก่อนป่ะ
ใช่ไอติมกะทิ
ไอติมกะทิสุดจริง
รับมาจากที่เดียวกันมาครับ คนละเจ้า
แล้วลุงคนนั้นอร่อยไหมถังแดง
ลงถังแดงโอ้โหขำเหมือนกันเป๊ะเลย
อุ้ยทำไมขำจัง <laughs> ทำไมคนขำเหมือนกันเลย
ขำเหมือนกันเลย
ไม่และที่ขำกว่าคืออะไรว่าไอ้เหี้ยเราก็จอดร้านแรกเลยนะแม่ถ้าใส่ดนตรีเมทัลนี่ลุงแกน่าใช่เลยนะน่ะ เฮ้ย อันนี้หอมว่ะ
มันมันเค็ม
เออว่ะ เฮ้ยนี่ดีว่ะขายมากี่ปีแล้วเนี่ย
ขายมาเกือบสิบปีแล้วค่ะ
โอ้
เกือบสิบปีแล้ว
ของขึ้นชื่อขนาดนี้เลยอ่ะ
ของคู่เลยเนี่ยพวกวุ้นมะพร้าวอะไรเนี่ยของแปดริ้วทั้งนั้น
ที่อื่นไม่ปลูกมะพร้าวเลยเหรอ
ไม่แน่ใจ
คือยังไงวะอ๋อแต่ว่าคือแบบของขึ้นชื่อที่นี่คือวุ้นมะพร้าวกับอะไรไม่ใช่บะหมี่นะบะหมี่ไม่เอานะ
ใช่ อ่า
อันนั้นของขึ้นลา
มีอะไรบ้างนะครับป้าที่อร่อย
เอาไอ้เหี้ยมึงอยู่นี่มาเนี่ย
ขนมจากไหมคะ
เออขนมจากใช่
อืมอันนี้อะไรพี่ที่แช่วุ้นมะพร้าวอ่ะ
นี่ภูมิปัญญาชาวบ้าน่
นี ที่เซอร์ไพรส์กว่าคืออะไรวะตอนแรกอ่ะกูจะเดินมาเล่นมุกไงไม่คิดว่าจะแช่จริง ไอ้เหี้ยคนลอกเลยนะอร่อยอร่อยอร่อยถือว่าขี่กันจ่ายเงินยังอ่ะจ่ายเงินจ่ายเงินแล้วอย่าเดินไปเตะนะ
จ่ายแล้ว งานใหญ่นะ
ตามยันบ้านนะบอกเลยถ้าท่านกลับมาอีกรอบแล้วถ้าไม่มีไอเนี่ยละมึงเอ้ยผมว่าท่ามกลางสี่สี่องศาอย่างเงี้ย
หน้าดำๆอ่ะ
อ๋อใส่รถคว่ำนี่เหรอ เออว่ะท่ามกลางสี่สี่องศาก็ยังมีคอนเทนต์ที่เราทำได้นะผมบอกเลยว่าของฝากของแต่ละจังหวัดเนี่ยแม่งก็ผูกกับชาวบ้านเขานะ
ใช่แล้วมันอร่อยทุกที่แหละของแบบเป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัว
ใช่ กรุงเทพของฝากคืออะไร
มีไหม
ควันรถเหรอหรือไงเฮ้ย
อ่าคอนรสใช่
ของฝากกรุงเทพคืออะไรวะ
เออ
เฮ้ยไอ้เหี้ยหรือว่าของฝากกรุงเทพคือรถติดเออว่ะเฮ้ยใครรู้มั้งวะของฝากกรุงเทพคืออะไรเนี่ยแหนมเนืองก็อุดรที่อะไรคือเรายังนึกออกอะพี่เฮ้ย
จาก เออ ใช่ใช่ใช่แต่คง
กรุงเทพคืออะไรหรือว่าเป็นของเถื่อนซีดีเถื่อนนาฬิกาเถื่อนรถไฟฟ้าเหี้ยไม่ใช่ของฝากเด็
คงไม่ออก ไม่ใช่
เฮ้ยแม่งดูไม่ออกแม่งน่าสนใจมากเลยว่ะแต่วันนี้สรุปได้อย่างหนึ่งคือสองเจ้าเอ๋ก็ต่อขี่กันแล้วก็ยุพินนะครับใครผ่านไปผ่านมาก็แวะกินได้ขายกันมาเป็นรุ่นต่อรุ่นแล้วสิบยี่สิบปีแล้วพี่นอกจากมีหนุมานคุกฝุ่นแล้วก็มีติมคุกฝุ่นด้วยนะครับผม
กับ ได้ สิบปีแล้ว
ทิ้งปมให้เราได้ค้นหานะว่าในที่สุดแล้วกรุงเทพนั้นมีของฝากเป็นอะไรนะครับหรือว่าของฝากกรุงเทพคือความหวังเพราะว่าทุกคนมาเอาความหวังอะใหญ่สุดคือเงินทองรองลงมาคือความฝันแล้วก็ความหวังอันนี้คือของฝากจากกรุงเทพอยู่ที่ว่าใครจะหาเจอหรือเปล่าอะไรอย่างงี้ป่ะบางคนที่ได้ไปอาจจะเป็นความเจ็บช้ำของหัวใจป่ะบางคนอยากมาเป็นนักดนตรีอะแต่ว่าต้องมาเป็นนักดนตรีพเนจรอะ
อาหาร เออ
บางคนอยากจะเข้ามาเพื่อหาเงินแต่ต้องมาขายตัวบางคนเข้ามาอยากจะเป็นนักร้องแต่ว่าต้องเป็นบริกรไม่ไม่ได้ผิดครับผมว่าความฝันหรือว่าของฝากจากกรุงเทพแม่งอาจจะสวยงามแล้วก็เจ็บปวดไปด้วยพร้อมกันป่ะวะ <laughs> พอพูดแล้วไอติมมันอร่อยขึ้นมาเลย <laughs> ของฝากต่างจังหวัดดูทรงจะอร่อยกว่าเยอะเลย <laughs> แล้วเดี๋ยวเจอกันครับสำหรับคนที่อยากได้ของฝากทั้งหลายโอ้โห
ครับผม